สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ History World โลกประวัติศาสตร์กันอีกแล้วนะครับ ในวันนี้นะครับผมเราจะมาพูดกันถึงเรื่องราวของสงครามที่กำลังเกิดขึ้นอยู่ ระหว่างอิสราเอลกับเฮซบอลเลาะห์กันดีกว่าครับ ตอนแรกเนี่ยหากเราย้อนกลับไปนะครับผมมันคือสงครามระหว่างอิสราเอลกับฮามาสแต่ตอนนี้ดูเหมือนว่าสงครามนั้นจะขยายวงกว้างไปเป็นอิสราเอลกับเฮซบอลเลาะห์แล้วนะครับผมนอกจากนั้นเองเนี่ยก็ยังมีการยิงถล่มมาจากอิหร่านด้วยถูกไหมณตอนนี้เองเนี่ยณภูมิภาคตะวันออกกลางอ่ะนับได้ว่าสั่นคลอนเป็นอย่างมากนะครับผมและอาจจะกำลังเกิดสงครามที่เรียกได้ว่าจะลุกลามไปเป็นสงครามระดับภูมิภาค ซึ่งถือได้ว่าเป็นสงครามที่ใหญ่มากๆเลยนะครับผมทีนี้เองเนี่ยวันนี้เราจะมาพูดถึงแผนการที่อิสราเอลเนี่ยวางเอาไว้ในการโจมตีเฮซบอลเลาะห์ก่อน จริงๆแล้วเนี่ยนะครับผมอิสราเอลเนี่ยเขาก็ต่อสู้กับเฮซบอลเลาะห์มาตั้งนานแล้ว แล้วก็ได้เคยบุกไปยังเลบานอนในปี 2006 แล้ว แต่ทว่านะครับผมในการบุกไปครั้งนั้นเนี่ยอิสราเอลนั้นได้ประสบพบเจอกับความยากลำบากเป็นอย่างมากครับในการต่อสู้กับเฮซบอลเลาะห์ทีนี้เองเนี่ยปีนี้นะครับผมเขาก็เลยเตรียมการมาอย่างดีนะครับไม่ว่าจะเป็นการถล่ม air strike จำนวนมากมายก่อนที่จะส่งทหารเข้าไป นอกจากนั้นเองเนี่ยก็ยังทิ้งไพ่ที่เก็บเอาไว้ในมือหลากหลายอันมากๆเลยนะครับไม่รู้ว่าอิสราเอลเนี่ยจะมีไพ่ในมืออีกเท่าไหร่ แต่เรียกได้ว่าในการที่จะบุกทำลายเฮซบอลเลาะห์ในครั้งนี้เนี่ยอิสราเอลอ่ะใช้ไพ่ในมือตัวเองเยอะมากๆ อย่างเพจเจอร์ที่อุตส่าห์ลักลอบติดระเบิดไปได้อย่างเงี้ยกดใช้ตู้มันเหมือนเป็นไพ่ที่ใช้ได้ครั้งเดียวอ่ะ one time use กดปุ๊บปึ้งระเบิดเลย แต่ต่อจากเนี้ยก็จะมีการระวังมากขึ้นแล้วนะครับผมทีเนี้ยนั่นแปลว่าอิสราเอลต้องเอาจริงมากๆครับ และอ่ะเพจเจอร์ก็เรื่องหนึ่ง air strike ก็เรื่องหนึ่งการส่งทหารไปก็เรื่องหนึ่งคือถามว่าอันไหนมันสำคัญกว่าอย่างใดอย่างหนึ่งไหมมันคงเป็นแผนที่วางต่อเนื่องกันมานั่นแหละ แต่วันนี้เราจะมาพูดถึงหนึ่งในปฏิบัติการ ที่เรียกได้ว่าถ้ามองกันในเชิงของข่าวกรอง แล้วก็มองกันในเชิงของความกล้าที่จะทำเนี่ย ผมคิดว่านี่เป็นปฏิบัติการระดับตำนานเลยครับ คือเอาจริงติดระเบิดเพจเจอร์กูก็ว่าตำนานแล้วอะอันนี้ตำนานพอๆกันเลย เผลอๆเรื่องความกล้าบ้าบิ่นเนี่ยอาจจะยิ่งกว่าด้วยซ้ำไปนะครับ คือแบบว่ามึงเป็นหนังได้เลยอะอย่างแรกเลยนะครับผมความยอดเยี่ยมนี้มันคือหน่วยข่าวกรองของอิสราเอลหรือว่ามอสซาดเนี่ยระบุตำแหน่งเหล่าผู้นำของเฮซบอลเลาะห์ได้ ครบถ้วนแล้วก็แม่นยำมากๆครับ ภายในช่วงเวลาก่อนการส่งทหารบุกเข้าไปเนี่ยประมาณอาทิตย์ 2 อาทิตย์นะอิสราเอลไล่เก็บผู้นำเฮซบอลเลาะห์หมดเลยนะครับผมเรียกได้ว่า chain of command หลักของการทหารเนี่ยถูกจัดการไปหมดเลยครับ ตรงนี้เองเนี่ยทำไปทำไมนะครับผมเพื่อที่ว่าในการบุกเข้าไปจริงๆเนี่ยเมื่อขาดหัวไปแล้วอะการสั่งการอะไรต่างๆเนี่ยจะทำได้ยากลำบากมากๆ นับได้ว่าเป็นการโจมตีที่ถูกจุด แต่จุดที่น่าสนใจที่สุดก็คือการจัดการผู้นำสูงสุดของเฮซบอลเลาะห์อย่างตัวของฮาซาน นัสราลาที่ทำไปเมื่อวันที่ 27 กันยาที่ผ่านมาครับในการโจมตีนี้เองเนี่ยตัวของฮาซาน นัสราลาเนี่ยตัวของเขาอะหลบอยู่ใต้บังเกอร์ที่ลึกมากๆในกรุงเบรุตที่เป็นเมืองหลวงของเลบานอนทีนี้เองอ่ะการจะยิงจรวด bunker buster หรือว่าจรวดเจาะบังเกอร์เข้าไปอ่ะไม่มีทางเจาะบังเกอร์ใต้ดินนี้ได้ครับเพราะมันอยู่ลึกมากๆจะยิงไปเนี่ย10 ลูกยังเจาะไม่เข้าเลยครับแต่อิสราเอลนั้นทำสิ่งที่ไม่มีใครคาดคิดนะครับผมจากรายงานข่าวที่มันรายงานกันอยู่ในอินเทอร์เน็ตนะครับผมมีรายงานประมาณการไม่ได้เป็นจำนวน 100% แต่มันก็คงประมาณนี้แหละเขาบอกว่าอิสราเอลเนี่ยยิงจรวดเจาะบังเกอร์ bunker buster เนี้ยใช้ในการเจาะบังเกอร์ของฮาซาน นัสราลาเนี่ยยิงไปทั้งหมด 80-85 ลูกครับเพื่อเก็บคนคนเดียวมันโชว์ให้เห็นเลยว่าอิสราเอลเนี่ยมีความมุ่งมั่นขนาดไหนในการที่จะทำให้สำเร็จตามเป้าจริงๆอ่ะคือแบบว่ายิงเจาะบังเกอร์ใช้ระเบิด 80 ลูกในจุดเดียวเพื่อเจาะบังเกอร์ลงไปให้ได้นะครับผมและหลังจากนั้นเองเนี่ยเมื่อผู้นำสูงสุดตายเฮซบอลเลาะห์ก็คงต้องหาวิธีในการที่จะตั้งองค์กรหรือว่าตั้งผู้นำอะไรต่างๆเพื่อรักษา Chain of Command เอาไว้สิ่งที่น่ากลัวกว่าการที่ว่าอิสราเอลรู้ตำแหน่งของผู้นำสูงสุดและยอมใช้ระเบิดเนี่ย80 ลูกในจุดเดียวเพื่อเจาะไปฆ่าคนคนเดียวอิสราเอลยังไม่หยุดแค่นั้นครับเราจะได้เห็นถึงความมุ่งมั่นอันสุดยอดของมอสซาดและทหารอิสราเอลเลยเพราะนับจากนั้นเนี่ยนะครับผมหลังจากการตายของฮาซาน นาซาร่าเนี่ยก็ได้มีการตั้งผู้นำคนใหม่ขึ้นมาครับซึ่งผู้นำคนใหม่นี้นะครับผมตั้งมาต่อจากนั้นเลยในวันที่ 28 กันยานะครับผมนั่นก็คือตัวของฮาซานคาลิลยาซินหลังจากนั้นไม่กี่ชั่วโมงครับอิสราเอลจัดการฆ่าเขาต่อเลยครับก็คือเรียกได้ว่ากะจะไม่ให้เฮซบอลเลาะห์เนี่ยมีผู้นำที่จะสามารถชี้นำองค์กรได้อะให้ทำลายไปให้องค์กรเนี่ยมันมัวแต่วุ่นอยู่กับการวิ่งหนีแล้วก็มัวแต่วุ่นอยู่กับการจัดการว่าเฮ้ยใครจะมาสั่งการตรงไหนดีใครจะเป็นหัวหน้าคนใหม่ตั้งมาปุ๊บจัดการเลยนะครับผมและยังไม่จบแค่นั้นนะครับผมหลังจากที่ตัวของคาริลยาซินเนี่ยได้ถูกจัดการไปไม่กี่ชั่วโมงนะครับหลังจากที่ถูกตั้งขึ้นมาเป็นผู้นำคนใหม่เนี่ยนะครับผมในวันที่1ตุลานี้เองเนี่ยเฮซบอลเลาะห์เขาก็ตั้งผู้นำคนใหม่มานั่นก็คือตัวของฮาเซมซาฟิดีนครับตั้งมาในวันที่1ตุลานะครับผมไม่กี่วันครับอิสราเอลรีบตามไปเก็บเลยนะครับผมและจัดการเขาได้เนี่ยในวันที่3ตุลานั่นเองนะครับและข่าวเนี่ยก็อัปเดตอยู่เท่านี้นะครับผมตอนนี้เฮซบอลเลาะห์อาจจะตั้งผู้นำคนใหม่มาแล้วและอิสราเอลก็อาจจะหาทางในการจัดการเขาอยู่ก็เป็นได้หรือในวันที่ลงหรือว่าที่คุณมาดูเนี่ยอาจจะจัดการไปหลายคนแล้วก็เป็นไปได้เหมือนกันนะครับผมแต่เอาเป็นว่าเนี่ยคืออัปเดตข่าวล่าสุดนะตอนนี้ที่มันได้มีรายงานกันออกมานะครับผมก็นับได้ว่าอิสราเอลเนี่ยมุ่งมั่นและเอาจริงเอาจังเป็นอย่างมากนะครับถ้าผู้ชมคิดว่าเป็นยังไงเนี่ยก็ลองคอมเมนต์บอกเรากันมาด้านล่างนี่เลยยังไงในวันนี้หมดเวลาลงแล้วกับรายการ History World โลกประวัติศาสตร์ไว้เจอกันในคลิปหน้าบ๊ายบายครับสวัสดีครับ
ก่อนจากกันไปเนี่ยนะครับผมเชื่อว่ามีหลายคนเนี่ยนะครับผมชอบในเรื่องของประวัติศาสตร์ แล้วก็อยากลองทำ YouTube ของตัวเองขึ้นมานะครับผมแต่ยังไม่มีประสบการณ์ในเรื่องของการตัดต่อไม่ว่าจะเป็นตัดต่อคลิป หรือว่าการทำหน้าปกยังไงให้มันน่าสนใจให้มันดึงดูดคนเข้ามาดู ซึ่งผมต้องบอกเลยว่าตัวผมเองเนี่ยนะครับผมก่อนที่จะเริ่มทำช่อง History World เนี่ยก็ไม่มีนะครับประสบการณ์ในด้านนี้เลย ซึ่งผมเนี่ยได้ไปเรียนรู้นะครับผมวิธีการตัดต่อเนี่ยมาจากคอร์สเรียนจาก Future Skill ซึ่ง Future Skill เนี่ยนะครับผมก็เป็นเว็บไซต์ที่รวบรวมคอร์สเรียนต่างๆ จากหลายสายงานอาชีพมากๆเลย ตั้งแต่การเขียนโปรแกรม การตลาดการหัดทำธุรกิจไปจนถึงนะครับผมครีเอทีฟอย่างการตัดต่อคลิปการใช้ Photoshop ซึ่งผมเนี่ยได้เรียนรู้การใช้โปรแกรม Adobe Premiere Pro เนี่ยนะครับผมจาก Future Skill เนี่ยแหละ จนสามารถเรียนรู้จนใช้งานนะครับผมตัดต่อคลิปออกมาได้ทุกวัน เรียกได้ว่ามีแทบจะทุกอย่างเลยนะครับผมวิชาต่างๆเนี่ยสามารถเข้าไปเลือกเรียนกันได้ ตามความต้องการของตัวเองเลย ซึ่งทางเราเนี่ยนะครับผมก็มีโค้ดส่วนลด 50% สำหรับใครที่อยากซื้อแพ็กเกจ 1 ปี เรียนคอร์สไหนก็ได้เรียนกี่ครั้งก็ได้ จ่ายเพียงก้อนเดียวนะครับผมจากราคาเต็มเนี่ย 9,948 บาท แต่เราให้ส่วนลดไปเลย 50% เหลือเพียง 4,974 บาทเท่านั้นเอง เพียงแค่คุณใส่โค้ด AFFX History W นะครับผมตามนี้เลย ก็จะได้รับส่วนลดตรงนี้ทันที หรือถ้าเกิดใครไม่อยากจ่ายเป็นแบบบุฟเฟ่เนี่ยนะครับผมอยากเรียนแค่วิชาเดียวเนี่ยก็มีส่วนลดเหมือนกันนะครับผมไม่ว่าจะวิชาไหนเนี่ยใส่ส่วนลด AFFX History W1 ลดไปเลยนะครับผม 100 บาทจากคอร์สไหนๆก็ตาม คุ้มค่าสุดๆเลยนะครับผมเพราะว่ามันสามารถสร้างอาชีพให้เราได้จริงๆ อยู่ที่ว่าเราชอบอะไรและเราชอบแบบไหนก็ไปเลือกหาเลือกดูเลือกเรียนรู้กันได้เลยนะครับ วันนี้ก็ขอฝากสิ่งดีๆไว้ก่อนจากกันเพียงเท่านี้แล้วกัน ขอบคุณมากเลยครับ ลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ